พี่โอขึ้นลิฟต์แก้วที่สยามพารากอนฝั่งโรงหนังประตูเปิดออกมาที่ชั้น ห้า หน้าลานโรงภาพยนตร์ในระบบ IMAX จะเห็นว่ามีแท่นกลมๆเป็นเวทีตั้งอยู่นะครับ มีลักษณะคล้ายมนุษย์ยืนอยู่บนนั้น หกเจ็ด คน แล้วก็เราก็เลยเดินเข้าไปดูใกล้ๆ อ้อ นี่มันคือโฆษณาจากภาพยนตร์เรื่อง Thunderbolt แล้วก็เปิดให้ถ่ายได้จนถึงวันที่ แปด พฤษภาคมนี้เอง โอ้ พี่โอโชคดีมากนะครับ ถ่ายทันเวลาวันสุดท้าย นี่คือ Taskmaster นะครับ ตัวเอกของเรื่อง พี่โอก็เดินวนไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้ว่าเขาให้ขึ้นไปยืนด้านบนได้นะครับ ตัวหนังสือตรงกลางนั้นไม่ได้อ่านมารู้เอาทีหลัง นี่ถ่ายท่านสสบักกี้ แล้วก็เยลินา พี่โอหมุนด้วยตัวเอง พอหลังจากที่พี่โอออกจากแท่นนี้ไปแล้ว มีฝรั่งสองคนมายืนด้อมๆมองๆ เจ้าหน้าที่ก็เปิดให้ฝรั่งขึ้นไปข้างบนแทนนะครับ ก็เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่สนใจเรา เราก็ไม่เป็นไร เราก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปของเราเองไปอย่างนี้แหละนะครับ ทีนี้เราก็มาถ่ายรูปทีละคน เพราะเขาบอกว่าให้ถ่ายได้ ก็ เราไม่ได้ไม่รู้ว่าขึ้นข้างบนได้ไง ก็เลย ยืนถ่ายอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ ถ่ายกับเยลินาด้วย แล้วก็ มาถึง คุณพ่อนะครับ Red Guardian อันนี้พี่โอได้จุ่ม ในโรงภาพยนตร์ IMAX ได้ตุ๊กตาจุ่มสองตัวนะครับ เป็น Red Guardian กับกัปตันเซินเจิ้น คนนี้ที่จริงอยากได้มาก อันนี้ได้เป็นพวงกุญแจนะครับ แล้วก็มีโปสเตอร์เป็น backdrop ด้านหลังรูปโค้งเนี่ยถ่ายได้สวยมากเลยครับ ก็ขอถ่ายคู่กับ Taskmaster เป็นคนสุดท้ายกันละกัน